ครับสำหรับ การ สร้างร้านค้าออนไลน์ในภาคสองนะครับก็จะต่อจากภาคแรกซึ่งภาคแรกเนี่ยเราเรียนไปแล้วเจ็ด step ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันง่ายไป นะครับจริงๆไม่ได้ง่ายไปนะฮะ เราวางว่าเจ็ด step เนี่ยเป็น หลักสูตรเริ่มต้นให้สำหรับคนที่ไม่รู้จักระบบเลย ได้เข้ามาเรียนเจ็ด step แล้วก็จะได้เว็บไซต์ไปเลย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราวัดเวลากันจริงๆเนี่ยเราใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงสำหรับเจ็ด step นะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นอีกห้า step เขาเรียกว่าห้า step สู่ความสำเร็จหรือว่าห้า step สู่การทำให้เว็บสมบูรณ์นั่นเอง ก็ลองมาดูตัว step ที่แปดเลยนะฮะ step ที่แปดเนี่ยว่าด้วยเรื่องของช่องทางการชำระเงิน สังเกตดูว่าในเว็บไซต์เราเนี่ยเมื่อท่านได้หน้าเว็บไซต์เนี่ยจะมีเมนู สุดท้ายเลยที่ว่าชำระชำระเงินนะฮะการชำระต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการชำระเนี่ยมันจะมีการป้อนอยู่สองส่วนหลักๆส่วนที่หนึ่งก็คือตัวข้อความ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวข้อความเนี่ยระบบก็จะให้ท่านใส่หัวข้อก่อน ท่านก็ใส่มาเลยว่าวิธีการชำระเงินค่าสินค้าหรือว่าอะไรวิธีการโอนตังก็ได้นะครับใส่มาเลยแต่ใส่ให้ข้อความให้มันเป็นอินเตอร์หน่อยนะฮะอย่างเช่นอาจจะเป็น payment หรือว่าวิธีการชำระเงินวงเล็บ payment ก็ได้แล้วแต่นะครับจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีรูปภาพเกี่ยวกับการชำระเงินอย่างเช่นเราถ้าเกิดเรามีเคาน์เตอร์เซอร์วิสเราก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็แนบรูปไปถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ใส่เป็นข้อความกรอกข้อความไป นะครับมันสามารถใส่ได้สองรูปแล้วก็สองข้อความนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับในส่วนที่สองเนี่ยท่านก็จะต้องระบุ เลขที่บัญชีตัวนี้สำคัญนะครับท่านเลือกธนาคารเลยว่าท่านใช้ธนาคารอะไรนะครับจากธนาคารเนี่ยก็จะมีสาขานะฮะท่านกรอกไปเลยสาขาอะไรชื่อบัญชี จะเป็นชื่อบริษัทหรือชื่อบุคคลระบุให้ชัดเจนไปเลยนะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีนี่สำคัญเลยนะครับและประเภทบัญชีเป็นออมทรัพย์หรือเป็นกระแสรายวันก็ติ๊กแค่กดติ๊กเลยนะครับจากนั้นเนี่ย กดพอกดบันทึกเข้าไปนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบก็ทำการบันทึกเสร็จก็จะโชว์เป็น book bank ให้เลย ในด้านล่าง ถ้าท่านต้องการที่จะเพิ่มแบงก์อีกท่านก็กรอกใหม่ในขั้นตอนในส่วนที่สองต่อนะครับก็กรอกใหม่ตั้งแต่ธนาคารนะเลือกธนาคารกรอก สาขานะครับก็ไล่ไปแล้วก็กดบันทึกข้อมูลไปมันก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น step ที่แปดครับง่ายๆครับกับ กับภาคสองครับการสร้างเว็บไซต์ที่สมบูรณ์ครับ